โรงเรียนอนุบาลเชียงของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ตั้งอยู่ที่บ้านศพสม หมู่ที่ 3 ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หลักสูตรของสถานศึกษาปีการศึกษา 2567 ระดับปฐมวัย ประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป หลักสูตรห้องเรียน MEP ระดับประถมศึกษาประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป หลักสูตรห้องเรียน MEP ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย หลักสูตรห้องเรียน EIS หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป และหลักสูตรห้องเรียนพื้นฐานอาชีพ พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเจริญ นันชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการอีกจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายอดิเรกยอดเมือง นายวิษณุสมศรี และนางสาวขวัญจิรากองสุข ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,413 คน จำนวนผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น จำนวน 86 คน โรงเรียนอนุบาลเชียงของแบ่งการบริหารงานออกเป็น 5 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้าฝ่าย นางสาวอุไรวรรณ ทวิชัย โดยมีขอบข่ายงานดังนี้ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล เทียบโอนผลการเรียน การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การนิเทศการศึกษา การแนะแนวการศึกษา การส่งเสริมความรู้แก่ชุมชน งานเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษ งานประกันคุณภาพการศึกษา งานบริการความรู้สู่ชุมชนท้องถิ่น งานพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา งานทะเบียนนักเรียน สำมะโนประชากร การรับย้ายนักเรียน และงานประชาสัมพันธ์หน่วยงานภายนอกด้านวิชาการ ฝ่ายบริหารงานการเงินและงบประมาณ หัวหน้าฝ่าย นางอัญชลียอดบุญเรือง โดยมีขอบข่ายงานดังนี้ การจัดทำคำของงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณ การตรวจสอบติดตามและรายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน การระดมทุนการศึกษา การบริหารจัดการทรัพยากร การรับต่อจ่ายเก็บรักษาเงิน การจัดทำทะเบียนคุมงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้างควบคุมวัสดุ การตรวจสอบพัสดุประจำปี การวางแผนพัสดุ การจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศทางด้านงบประมาณ และการตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้าฝ่ายนางณปภัส จันระวัง โดยมีขอบข่ายงานดังนี้ การวางแผนอัตรากำลัง การสรรหาและการบรรจุแต่งตั้ง งานทะเบียนประวัติบุคลากร การพัฒนาบุคลากร การประเมินความดีความชอบประจำปี การพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ การยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากร การส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน วินัยและการรักษาวินัย และการออกจากราชการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป หัวหน้าฝ่ายนายรพีพัฒน์ กมลสิทธิศิริกุล โดยมีขอบข่ายงานดังนี้ งานธุรการโรงเรียน งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม การประสานพัฒนาเครือข่ายการศึกษา การจัดการระบบควบคุมภายในหน่วยงาน งานคัดแยกขยะในโรงเรียน 5 ส งานรถรับส่งปลอดภัย ใส่ใจนักเรียน และงานประดิคมโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้าฝ่าย นางชุติภาบริบูรณ์ โดยมีขอบข่ายงานดังนี้ งานส่งเสริมคุณภาพอนามัย งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานกีฬา งานลูกเสือ ยุวกาชาด งานประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน งานดนตรี งานอาหารกลางวันนักเรียน งานกิจกรรมชุมนุม งานสหกรณ์โรงเรียน และงานธนาคารโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลเชียงของมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาสถานศึกษา โดยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและกลยุทธ์ที่เหมาะสม เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางที่ต้องการ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากร เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยการฟังความคิดเห็นและรับฟังข้อเสนอแนะอย่างเต็มใจ ทำให้เกิดความสามัคคีและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ มีทักษะในการบริหารจัดการทรัพยากรทั้งในด้านบุคลากร งบประมาณ และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรมและการคิดสร้างสรรค์ในองค์กร โดยการนำเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆ มาปรับใช้ในการบริหารและการเรียนการสอน เพื่อให้สถานศึกษาสามารถตอบสนองต่อความท้าทายของโลกยุคใหม่ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานจากการปฏิบัติเป็นที่ประจักษ์มากมาย ผลงานรางวัลที่เกิดจากการปฏิบัติที่เป็นเลิศได้รับคัดเลือก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้รับคัดเลือก เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา จนได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน